สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนุวัฒน์รีวิวรถยนต์นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งคือช่องอนุวัฒน์จัดรถให้นะครับ วันนี้นะครับผมมานำเสนอมิตซูตัวนี้นะครับผม สองจุดสี่ GLS Limited นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนถูกๆนะครับ แล้วก็ขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆของตัวรถผมจะไปถ่ายเจาะให้เลยนะครับผมมารับชมกันครับ มาชมกันที่บริเวณด้านหน้านะครับ อันนี้เราดูไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้านี้เป็นแบบไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะครับผม มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ กระจังหน้าโครเมียมแบบแต่งมีตะแกรงมาด้วยนะครับ ด้านหน้าหล่อๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อในส่วนของล้อนะครับ ล้อคันนี้ ล้อแม็กเดิมๆนะครับ ของโรงงานเลยนะครับอันนี้ซีรีส์ยางนะครับ สองสี่ห้า นะครับ ห้าห้า อ่า ขออภัยครับ สองสี่ห้า หกห้า ขอบ สิบเจ็ด อ่า นะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ ปียาง ปี สิบแปด ยางยังนิ่มอยู่เลยครับ แล้วก็ช่วงล่างกิฟกิฟใหม่ๆเลย นะครับ แล้วก็ด้านข้างชายล่างมีบันไดมาให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ เป็นตัวพัด กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียม มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เสาอากาศด้านบนเป็นแบบสั้นนะครับ แล้วก็ กระจกแท้เดิมโรงงานนะครับ สีบานเลยนะครับ มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับ เอ่อกันรอยมือนะครับ ผมมีมาให้แล้วติดมาแล้วนะครับ ด้านหลังมี มีกันกระแทกมาแล้ว แม็กไลเนอร์มีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ กันชนหลังมีมาด้วยนะครับ มาพร้อมกับ กล้องนะครับ กล้องมองหลังไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับ มือเปิดแบบโครเมียมนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ผมลืมพูดอันนี้นะครับ มีกันสาดด้านบนมาให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ มาดูกันที่พวงมาลัยนะครับผม อันนี้เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เข็มหน้าปัดอ่า แบบคาร์บอนนะครับ คาร์บอนเคฟลาร์นะครับ บริเวณตรงกลางของคอนโซลนะครับผมก็จะมีเป็น trim สี ดำนะครับ เป็นดำ เอ่อ ดำเงานะครับผม แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ไฟปุ่มฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมช่องตรงกลางสามารถวางของได้นะครับ มุมของประตูนะครับ มี tweeter ด้วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันปุ่ม Start Stop มีแล้วนะครับ กระจกปิดพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ปรับไฟหน้าได้นะครับ มือเปิดประตูนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็แผงสวิตช์ควบคุมกระจกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ ปุ่มมีไม่เยอะ มาต่อกันที่บริเวณตอนที่สองนะครับผมเห็นเด่นชัดเลยก็คือเบาะพนักพิงคนกลางนะครับ มีหมอนรองคอมาให้ด้วย สามารถดึงนะครับ ดึงที่รองแขนได้ อ่ารองเท้าแขนมีนะครับ วางแก้วน้ำได้เป็นเบาะหนังนะครับอันนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมอันนี้ก็เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับผมเป็น common rail แล้ว ดี ไอ ดี นะครับผมประหยัดเหมือนกันนะครับ มีเทอร์โบนะครับ ตะเข็บข้างนะครับ เนียนๆนะครับรอยเม็ดอาร์คน็อตไม่เคยแกะนะครับ ไม่มีรอยถลอกเลยคานหน้าก็ไม่ผิดรูปนะครับ ไม่เคยผ่านการชนหนักเลยนะครับ ทุกอย่างเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับ รูกลมๆแล้วก็น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรับชมนะครับรีวิวรถ Mitsu Triton นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ถ้าชอบนะครับ ทักหรือโทรเข้ามาถามได้เลยนะครับ ส่วนส่วนเรื่องรายละเอียดการผ่อน อันนี้ผ่อนประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นนิดๆนะครับ หากเครดิตดีนะครับ จัดไฟแนนซ์เอ่อดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ผมทำได้นะครับ แล้วก็ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ รับประกันรถทุกคันที่นี่นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยตัดต่อตัวถัง ไม่สวมทะเบียนนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเราไม่กอไมล์นะครับผม ก็นะครับฝากแฟนคลับทุกๆคนนะครับผมช่วยกดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กด Subscribe ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดชมนะครับคลิปคลิปถัดๆไปนะครับผมแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ